นี่ดูรถกันก่อนอะตอบกันมาได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 10 นาทีเราจะจบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเฉลยแล้วก็แจกเสื้อกันค่ะนะคะ คันนี้เป็นวิกเตอร์โอ้โห รุ่นใหม่ค่ะพี่ๆหล่อมาก FC จากเกาหลีสวัสดีค่ะ ถ้าพี่อยู่เกาหลีแล้วพี่ตอบถูกเนี่ย ถ้าพี่ได้เสื้อขึ้นมาเนี่ยหนูจะส่งไปให้ยังไงเนี่ยเฮ้ <laughs> เอออ่ะโอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวพาชมกันก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะคือคันนี้ นะคะเป็นชุดวิกเตอร์รุ่นใหม่นะคะ ที่บอกเลยว่า พรีเมียมมากพรีเมียมมากพี่ๆดูเลย นะคะพรีเมียมมากเลยเดี๋ยวน้องถ่ายรูปอยู่ ค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ดูภาพรวมของเขานะคะนี่ค่ะ กระจังหน้าไม่ใช่ Ford แล้วนะ นี่ค่ะ กระจังหน้าคือจะเป็นแบบขีดแบบนี้ค่ะ มันเหมือนรถยี่ห้อหนึ่งที่แบบ เป็นแบบ top อยู่เนาะใช่ไหมพี่เนาะมันเหมือนรถยี่ห้อหนึ่งอะแต่เราไม่เอ่ยชื่อเพราะเราขาย Ford <laughs> นะคะค่ะคันนี้ค่ะเป็นในเรื่องของสปอร์ตนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่9 9แสนเอ้ยไม่ใช่คันนี้เป็นขับ4นะคะเป็น4x4ค่ะ 1,059,000นะคะแล้วก็บวกสีอีก 10,000 บาทค่ะสำหรับสีส้มแบบนี้นะคะพี่ดูรายละเอียดของชุดวิกเตอร์คันนี้หล่อมากนี่เลยค่ะ คือโดดเด่นมาด้วยกระจังของเขาเลยแหละนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่ากระจังอะไรกระจังขีดๆแบบนี้นะจะไม่ใช่กระจังแบบว่าแรปเตอร์นะที่เราเห็นกันบ่อยๆจะเป็นกระจังแรปเตอร์ใช่ไหมคะ แต่คันนี้คือนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเจษพาดูรายละเอียดนะ นี่ค่ะรายละเอียดของเขานะคะ เป็นกระจังตัว วิกเตอร์รุ่นใหม่ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของครอบกันชนนะคะเดี๋ยวไล่เรียงดูเลยค่ะ แล้วก็ดูข้างล่างนี่นี่นี่แบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ดูด้านล่างนะ ค่ะ งานดีงานเนียนละเอียดสวยงามมากนะคะสำหรับวิกเตอร์รุ่นใหม่นะคะ นี่ค่ะ พาชมกันนะคะ แล้วก็จะมีตัวเนี้ยเขาทำมารองรับอะไรรู้ไหมรองรับ Stormtrak เพราะว่าตัว Stormtrak เนี่ยมันจะมีไฟตัวนี้ใช่ไหมคะมีไฟ LED 2ตัวตัวเนี้ยคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำมารองรับตัว Stormtrak ด้วยนี่ค่ะ นี่หล่อๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนใส่สกู๊ปนะ ถ้าใครไม่ชอบสกู๊ปไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก็เสริมให้หล่อ เหมือนกับเวลาเราใส่ต่างหูอะค่ะพี่บอกว่ามีประโยชน์อะไรไหมก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ ก็หล่อค่ะอยากใส่อะไรอย่างนี้นะคะค่ะ ก็สามารถใส่ได้ค่ะ accessory ในการแต่งรถเนี่ยเหมือนการแต่งตัวเลยค่ะพี่อยากแต่งส่วนไหนไม่แต่งส่วนไหนก็คือแล้วแต่สไตล์การชื่นชอบเลยค่ะ แต่จะบอกว่า ถ้าอยากให้เต็มนะก็จัดเลยนี่ค่ะออกรถทั้งทีเนาะพี่เนาะเราไม่ได้ออกแบบรถทุกๆปีไงคะ ออกทั้งทีก็จัดเต็มนะคะขับแล้วหล่อๆขับแล้วก็เสริมสิริมงคลให้กับตัวเราด้วย ออกรถทั้งทีก็เสริมให้ธุรกิจเราดีขึ้นด้วยค่ะพี่เนาะอ่ะนี่ค่ะแล้วก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะตัวนี้ก็จะเป็น6นิ้วแบบทรงเหลี่ยมนะจะไม่ใช่ทรงแบบโค้งมนเป็นครึ่งวงกลมนะคะเหมือนในรุ่นอื่นๆค่ะอันนี้ก็คือจะทำให้รถดู เขาเรียกอะไรอ่ะดูแพงขึ้นอ่ะ นะคะดูแพงขึ้นนะคะแล้วก็จะมี กาบข้างนะคะกาบข้าง นี่ซุ้มล้อเขาก็จะดูแบบว่าดูแพงอ่ะ ชุดแต่งแพงไหมคะไม่แพงค่ะนะคะ ชุดแต่งไม่แพงแน่นอนค่ะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นครอบฝาด้านท้ายเว้นโลโก้อ่ะมาดูด้านหลังมาดูด้านในกันบ้างค่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือกาบข้างเนี่ยก็จะเป็นของวิกเตอร์นะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ของวิกเตอร์ค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะพาดู ภายในรถของรุ่นสปอร์ต 4x4 กันบ้างนะคะราคาตัวรถ 1,059,000 นะคะสีส้มบวก 10,000 นั่นเองค่ะ นะคะนี่ค่ะภายในของเขานะ ใครที่ยังไม่เคยเล่น Ford หรือยังไม่เคยใช้ Ford นะคะพี่ขาเปิดใจนิดนึงนะ แล้วก็ลองมาขับกันก่อนคือหนูไม่ได้บอกว่าให้พี่เนี่ย ดู Ford เสร็จปุ๊บซื้อ Ford เลยนะคะแล้วก็คือใครที่แบบว่าเสพปัญหาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยรถตัวเองก็จะเกิดปัญหานะบอกเลย <laughs> ค่ะเจ๊ขับมา 7-8 ปีรถเจ๊ไม่เคยมีปัญหาเลย อ่ะแต่ตัวสปอร์ตจะไม่มีตัวปรับไฟฟ้านะคะแต่ว่าจะมีในรุ่นของ Wildtrak ขึ้นไปค่ะ แต่สมรรถนะแบบนี้ก็ในราคานี้ก็สุดยอดแล้วค่ะพี่นะคะนี่หน้าจอ เป็น wireless charge นะคะนี่ขับ 4 ค่ะขับ 4 ไม่ใช่ 4 full time นะคะเป็น 4 part time นะคะ ค่ะ ก็สามารถเลือกขับขี่ได้นะคะกลัว เปลืองน้ำมันก็เนาะ ขับ 2 ไปเลย เวลาไปลุยออกทริปอะไรอย่างเงี้ยก็ขับ 4 ก็ได้ค่ะแล้วแต่พี่ๆเลยเนาะนี่ค่ะก็จะเป็นในชุดของวิกเตอร์รุ่นใหม่ค่ะตอนแรกเราจะเห็นจะเป็นแต่ชุด Y ใช่ไหม อันนี้เป็นชุดวิกเตอร์แล้วค่ะนะคะ ขายที่ได้ก่อนแล้วจะซื้อขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ซื้อกับหนูนะ <laughs> ค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดู Stormtrak กันนะคะนี่ค่ะ เป็นรุ่นที่ใฝ่ฝันและขับดีมาก นี่นะคะ พี่หนูจะบอกนะว่าคือคันนี้หนูขับไปส่งที่อุดร คือหนูขับมือเดียว ไม่ใช่ขับมือเดียวมือเดียวก็ขับคือเหมือนหมายถึงขับคนเดียวอะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันขับแล้วมันไม่เหนื่อยหนูไม่รู้จะพูดว่ายังไงอ่ะมันขับแล้วมันไม่เหนื่อยพวงมาลัยมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่แบบผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเจ๊เนี่ยก็คือสามารถขับได้ปกติเลย คือมันขับแล้วมันแบบ smooth มากเนียนมากแล้วก็เสียงภายในห้องโดยสารใช่ป่ะเงียบกริบอ่ะพี่เงียบกริบจริงๆดีมากก็1.3 ล้านอะเนาะ <laughs> ก็1.3 ล้าน 1.4 ล้านตีไปเลย1.4 ล้านเพราะ1,399,000 บาทค่ะสำหรับตัว Stormtrak ตัวนี้นะคะนี่ค่ะคันนี้ค่ะแต่งเป็นชุด Y นี่ใส่เป็นชุด Y นะคะกระจังหน้า Raptor ค่ะอะคริลิก Ranger ใส่ให้มาอยู่แล้วสำหรับตัว Stormtrak นะคะ นี่ค่ะ ซุ้มล้อของเขานะคะเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตัว Victor ตัวนั้นอะที่เจษผ่าดูใช่ปะซุ้มล้อมันจะเหลี่ยมๆใช่ไหม แต่เนี้ยซุ้มล้อมันจะเป็นแบบโค้งๆขึ้นวงกลมเนาะนี่ค่ะแล้วก็คันนี้ยก2นิ้วส่วนใหญ่นะคะพี่ ส่วนใหญ่รถที่พี่เห็นที่รีวิวกันอยู่เนี่ยจะเป็นยก2นิ้วทั้งหมดเลยค่ะจะไม่ค่อยมียก3ที่ยก3ต้องเปลี่ยนโช้คนะคะถ้ายก3เนี่ยคือพี่ต้องเปลี่ยนโช้คอะเพราะว่ามันสุดหัวโช้คแล้วค่ะถ้าอยากให้วิ่งสมรรถนะดีๆค่ะแนะนำก็ยก2นิ้วค่ะใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้คนะคะแล้วก็ใส่ปีกนกค่ะเพื่อปรับความ balance ของล้อค่ะลดการกินหน้ายางทำให้รถวิ่งได้นุ่มนวลมากขึ้นนั่นเองค่ะล้อแม็กยางนะคะก็เท่ๆเลยค่ะอันนี้ก็จะแม็กขอบ20ค่ะแล้วก็ยาง Lenso RX นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวพาชมด้านในค่ะพี่ๆนะคะคือคันนี้เนี่ย Stormtrak เนี่ย ดูนะคะที่มันแตกต่างจาก Wildtrak คือมันจะมีตัว roll bar ที่สามารถ คือประติดประต่อ <laughs> จะเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะแบบว่าง้างๆไอ้ตัวด้านบนขึ้นมา คือมันจะเป็นบาร์ที่สามารถที่จะถอด ออกไม่ใช่ถอดดิ มันจะแกะออกมาแล้วก็มันจะกางไปนะคะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะด้านบนอย่างเงี้ยเวลาเราขนสัมภาระหรือขนของมันก็จะแบบว่าสามารถที่จะขนได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ ส่วนของ roll bar ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะเลื่อนได้นะคะเจไม่แน่ใจว่าเจจะสามารถเลื่อนได้หรือเปล่านะเพราะว่าจับมือเดียวเลื่อนได้เลื่อนได้ นี่ไงเห็นไหม เวลาพี่แบบขนที่นอนขนไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะเราก็สามารถเอาพาดมาได้เลยพาดจากตรงเนี้ย roll bar มาตรงนี้ได้เลยเราไม่ต้องแบบว่า เอามาพาดลงกระบะตรงนี้ใช่ไหมเราอาจจะแบบไหลลงหรืออะไรก็ตามเนี้ย แต่ว่าเจษก็มองว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไม้มาพาดตรงนี้ใช่ปะ เดี๋ยวมันจะเป็นรอย <laughs> เราก็ต้องหาผ้ามาลอง <laughs> เนาะ นี่ค่ะใช้ที่6อยู่กำลังตัดสินใจขอบคุณมากๆค่ะพี่กลับจากเกาหลีเดี๋ยวไปใช้บริการขอบคุณมากๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะดูด้านหลังไปแล้ว ภายในนี่ค่ะคือภายในของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Wildtrak นิดนึงก็คือตรงคลิปมันจะมีด้ายที่ชัดเจนออกมาซึ่งในตัว Wildtrak เนี่ยด้ายของเขาจะเป็นด้ายสีส้มแต่ Stormtrak จะเป็นด้ายสีแดงนี่นะคะแล้วมือจับแบบใหม่ก็คืออย่างที่พี่เห็นนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็น ภายในนะคะของตัว Stormtrak ค่ะเป็นไฟฟ้าทั้งสองด้านนะ นี่ค่ะมีด้านหลังด้วยค่ะ มีปรับเบาะนะคะ พี่ๆผู้หญิงไม่ต้องตกใจนะคะ คือขับได้เจ๊ขับได้พี่ๆขับได้เจ๊สูงแค่158เอง นี่ค่ะ หน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ 12 นิ้วค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่ๆหลายคนแบบน้อยใจนะ เกียร์ e-shifter นี่ค่ะ แต่จริงๆเจนมองว่าคือการทำงานก็ไม่ได้แตกต่างจากเกียร์ตัวเดิมเลยนะ มันก็ เข้าเกียร์อะไรมันก็เหมือนกันอะF นาฬิกาใช่ไหมคะ พี่ขาซื้อได้ที่ Samsung Shop เลยค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ค่ะเกียร์ e-shifter ค่ะที่สามารถ ถอยจอดเข้าซองได้ง่ายขึ้นนะคะ ได้ออโต้นะคะ เข้าซองหรือว่าเทียบข้าง ได้ออโต้อะค่ะ การใช้งานก็ไม่ง่ายเอ้ยไม่ใช่ไม่ง่ายไม่ยาก เราสามารถกดตามหน้าจอที่เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแท่นชาร์จออโต้นะคะเกียร์ e-shifter นี่ค่ะ ก็จะเป็นภายในนะ หรูหราค่ะ ไม่ต้องเอาผ้ารองมีเหล็กดึงขึ้นมาได้ตัวรองเวลาสัมภาระไม่ใช่ค่ะพี่หนูหมายถึงว่าไอตัวเนี้ย เนี่ย คือกลัวมันจะเป็นรอยไงเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยมันมีเหล็กรองก็จริงค่ะพี่เนี่ยแต่ว่าเราก็กลัวมันเป็นรอยอะเนาะใช่ปะอย่างเช่นเราขนเหล็กขนไม้หรืออะไรเงี้ยเราก็กลัวของเราเป็นรอยอะใช่ไหมเราก็แบบอาจจะเอาผ้าขนหนูที่มันไม่ใช้อะไรเงี้ยลองก็ได้ค่ะ ไม่เสียหายค่ะ เนาะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น Stormtrak นะ ราคา 1,399,000 บาทค่ะ สีขาวมุกบวกเพิ่มนะคะ 10,000 บาท เอ้ย12,000ค่ะ12,000ใช่ค่ะพี่ดูล้ำสมัยมาก แต่พอถ้าพี่ได้ขับนะ มันจะล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิมเลยเพราะอะไรรู้ไหม คือการขับขี่อ่ะจริงๆนะหนูว่ามันขับดีกว่า <laughs> รถหนูอีก เออ หนูขับเก่งใช่ปะ นั่นแหละ หนูว่าพวงมาลัย ตัวพวก Wildtrak Stormtrak หรือว่าพวงมาลัยของตัวNext Gen ทุกรุ่นเนี่ย พวงมาลัยเบาแล้วขับดีมาก เออ อ่ะ แล้วก็แนะนำอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ คันนี้คือแต่งแบบเรียบหรูดูดีเลย น้อยแต่มากอย่างที่เจษบอกนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้มีกี่สี Stormtrak จะมีอยู่ 4 สีค่ะพี่ มีขาว มีดำ มีส้ม มีเทาค่ะ แค่นั้นค่ะ อ่ะ มาดูตัวสปอร์ตบ้างนะคะ พี่ๆ คนนี้เขาหล่อค่ะ <laughs> คนนี้เขาหล่อนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยคือเราไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลย เป็นโทนดำล้อโตๆแบบทรงอเมริกานะคะ แล้วก็งบในการแต่งน้อยมาก เออ นี่ค่ะ คือคันนี้นะคะจะใส่เป็นชุดวายนะคะ เป็นชุดครอบชุดวายค่ะพี่ๆ แล้วก็ล้อโต ล้อโตอย่างที่พี่บอกกันนะคะว่า ตัวนี้ขอบ 20 นะคะ ออฟเซ็ตลบ 44 ยก 2 นิ้วใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้ค แล้วก็เป็นปีกนกปรับองศาค่ะ ปรับ balance นะคะ แล้วก็ช่วยลดการกินหน้ายางด้วยทำให้รถวิ่งได้ smooth แล้วก็นุ่มนวลมากขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ หล่อจริงพี่ แล้วก็ขับนะ อย่างเช่นเราเป็นผู้หญิงเนี่ย คือเจษมองว่า ไม่ใช่ว่า เราไปเขาเรียกแอนตี้ว่าเฮ้ยรถใหญ่ พอรถใหญ่เสร็จปุ๊บ ฉันขับไม่ได้หรอก รถมันใหญ่จะตายอะไรอย่างเงี้ยพี่ค่ะคือเจ็ดอะ100สูง158แล้วก็ตัวเล็กด้วยนะคะทำไมถึงขับได้เหรอ เจนมองว่า มันมีทัศนะเขาเรียกอะไรเวลาเราไปนั่งใช่ป่ะเบาะมันสามารถปรับได้สูงนะคะแล้วก็ทัศนวิสัยในการมอง ในการมองทางอะไรต่างๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะจะดึงอันนี้ขึ้นไปก่อน ในการมองทางค่ะมันเห็นชัดเจนมันเห็นแบบว่าเวลาเราคือจริงๆอะเจนไม่ชอบรถเตี้ย พอรถเตี้ยเราเตี้ยไงเวลารถเตี้ยใช่ไหมเราก็จะแบบว่าต้องแบบชะเง้อคอมองเงี้ยแต่ถ้าเป็นรถสูงปุ๊บเนี่ยเราจะมองเห็นทางเนี่ยโดยรอบคือชัดเจนมากๆก็เลยชอบรถสูงในการขับออกต่างจังหวัด นั่นแหละ รถเก๋งก็ขับในเมืองนะคะรถใหญ่รถกระบะอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราขับไปต่างจังหวัดรู้สึกเราปลอดภัยรู้สึกพอรถใหญ่ใช่ป่ะเราจะรู้สึกตัวใหญ่จริงๆพี่เราจะรู้สึกว่าเวลาเราขับรถจะไม่กลัวเลยอ่ะ นั่นแหละอ่ะมาเฉลยกันดีกว่านะคะสำหรับใครที่ตอบคำถามได้ค่ะว่ารถยก7นะคะที่เจษโพสต์ไปเมื่อเช้านี้ สูงเท่าไหร่ ฝนก็ตกนะจะเดินไปเอาเสื้อมาโชว์ให้หน่อย ก็ฝนยังไม่หยุด <laughs> ออกไปนี่หัวฟูแน่นอนเลยนะคะเพราะว่าฝนตกใส่ โบไปไหนอะ อ๋อ ไม่เป็นไรพี่ว่าจะใช้มันไปเอาเสื้อหน่อย <laughs> ให้มันไปเอาเสื้อให้พี่หน่อยโบไปไหนผมเปียกหมดแล้วมั้ง ผมเปียกหมดแล้วเดินไปไหน อ๋อไปแอบกินทุเรียนมา อ่ะโอเคค่ะ แป๊บนึงนะคะ เอ เดี๋ยวพยายามเลื่อนอะ วัยรุ่นสร้างตัวคะวัยรุ่นสร้างตัวโปรไฟล์ที่เป็นพี่ที่เสื้อสีแดงนะคะทักแชทเจ็ดมาหน่อยค่ะ ทักแชท inbox มาหน่อยนะคะพี่นอนหรือยัง พี่วัยรุ่นสร้างตัวนะคะทักมาบอกว่า รถยก7นะคะสูง2 เมตร 15ถูกต้อง เก่งมาก <laughs> เดาได้เก่งมากเดาใช่ไหม <laughs> เก่งมากค่ะเราจะให้คนแรกนะที่ตอบถูกค่ะนะคะอย่างที่พี่ๆแบบคนอื่นที่ตอบตามมาแล้วถูกอะไรเงี้ยเจไม่ให้นะ <laughs> บอกเลยให้คนแรกค่ะคนแรกเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้ค่ะพี่วัยรุ่นสร้างตัวทักแชท inbox เจมาด้วยนะคะเดี๋ยวเจจะส่งเสื้อให้นะคะส่งรูปบัตรประชาชนเอ้ยไม่ใช่จะส่งรูปบัตรประชาชนทำไมไม่ได้จองรถ งง <laughs> ขายรถเยอะเกินไป ส่งที่อยู่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็เบอร์โทรที่ติดต่อได้เพราะเจเดี๋ยวส่งแฟลชให้เนาะโอเคไหมคะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเจจะไปทำคลิปต่อแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะคะแล้วก็ใครจะออกรถนะคะทักแชทมาสอบถามก่อนได้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะทักแชทมาสอบถามกันก่อนก็ได้จะออกปีหน้าก็ได้จะออก2ปีถัดไป3ปีถัดไปจะรอผ่อนรถเก่าให้หมดก่อนอะไรเงี้ย ได้เหมือนกันนะคะได้เหมือนกันค่ะเนี่ยยังไงก็ฝากติดตามเพจไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเจด้วยนะคะโอเคงั้นเจขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะขายจะขายอีกแล้วใช่ค่ะพี่หนูขายรถไงคะหนูก็ต้องขายสิใช่ไหม <laughs> ถ้าใครอยากทดลองขับนะคะมาได้ค่ะรับรองว่าขับ Ford แล้วคือหนูเตือนพี่ไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าพี่มาลองขับ Ford ใช่ป่ะแล้วพี่จะแบบว่าคิดถึง Ford ตลอดเลย <laughs> จริงๆ เดี๋ยวอันนี้เตือนไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าทดลองขับ Ford นะพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ไปไหนจาก Ford หรอกเขาขับดีมาก <laughs> ไปก่อนนะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ